แนมมาเห็นเห็ดแม่ไก่ส้มสองกอ สองขอนค่ะ อยู่หม่องนี้ขอนหนึ่ง โอ้ย ตกใจเบิด นึกว่างูค่ะ อยู่หม่องหั้นอีกขอนหนึ่ง ก่อนนะคะ หนาม นี่ นี่ค่ะ นี่ เก็บก่อนเด้อค่ะ บาดนี้ หักเอา บ่ตัด นี่ยังอ่อน แซ่บขนาดนี้ค่ะ อ่อนอ่อน อ่อนแซ่บเด้อขนาดนี้ค่ะ คันอยากลองซิมเนี่ยต้องเก็บขนาดนี้เด้อค่ะ จับเบิ่งนิ่มๆ น่ะ กินได้โลดแซ่บ ไปเก็บกอนั่นก่อนค่ะ พุ้นน่ะ แล้วเบิ่งจักเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาอีกบ่บุ อันนี้ค่อนข้างแก่นี่ค่ะ อันนี้บ่เก็บดอกค่ะ เพราะว่าเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ จับเบิ่งอย่างนี้ คันเป็นแข็งๆ น่ะ เพิ่นแก่แล้วบ่แซ่บ นอกจากเอาไปต้มเป็นชา แต่ที่นี่มันบ่มีหม่องเก็บอีหลีค่ะ อยากเอาไปตากไว้ถ้าไปต้อนน้องๆ ทางเมืองไทย แต่มันบ่มีหม่องเก็บเลยค่ะ ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ นี่ก็เลยบ่ได้เก็บเห็ดอันนี้ให้เบิ่งซ้ำค่ะ เพิ่นบ่ยอมออกมา ถ่ามา 2 เดือนแล้วค่ะ บ่เป็นหยัง ปีหน้าเพิ่นก็จะออกมาหลายๆ เห็นที่เขาเหยียบอยู่นำหนทางลิโตนเห็ดนะ นี่ นี่ค่ะ เห็นอันน้องหันนึกว่าแม่นเขากวาง ดีใจเบิด มีหลายอุ่มอยู่ แต่ว่าเป็นกอบ่ใหญ่ กอบ่ใหญ่ก็ดี ดีคือกันค่ะ เอาเบิด กอน้อยกอใหญ่ เก็บได้เบิด เก็บให้เบิ่งค่ะ คือขา โอ้ <laughs> น่าจะเอิ้นเห็ดปวกหลายกว่าเห็ดขอนเด้อค่ะ เพราะว่าเขาลักษณะขาเนี่ย กับจอมดอกคล้ายกับเห็ดปวกเด้อค่ะ จะบ่คือเห็ดขอนเด้ อันชื่อฝรั่งเขาฮันนี่มัชรูมน่ะ เขาเอิ้นจั่งซั้นเพราะว่าสีคือจั่งน้ำผึ้ง น้อยๆ นี่ก็จะ คือจะบ่ใหญ่อีกดอกค่ะ เพราะว่าฮากหลุดขึ้นมาแล้ว อยู่หม่องหั้นอีก ย่างไปหม่องหั้นก่อนค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่เขาเอิ้นฮันนี่มัชรูม ที่ฝรั่งให้ชื่อว่าฮันนี่มัชรูมน่ะ เพราะว่าสีคือน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ สีแบบน้ำผึ้งเลย อันนี้เป็นดอกตูมกำลังแซ่บ นี่ เขามีห่วงอยู่ตรงนี้เด้อค่ะเนี่ย แต่ว่าจะเหลียวเห็นบ่ชัด เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งดอกนี่ โอ้ หลุดออกมาซ้ำ เนี่ยค่ะเนี่ย เห็นห่วงของเขาบ่คะน่ะ อยู่ใต้ดอกน่ะ เนี่ยเบิ่งอันนี้ก่อน เป็น เดี๋ยวก่อนค่ะ เป็นเห็ดลำโพงดำบ่ เนี่ยค่ะ บ่แม่น บ่แม่นแบล็คทรัมเป็ต ทรัมเป็ตมันแปลว่าแตรนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยากเอิ้นว่าลำโพง เพราะว่าบางเทื่อคนบอกว่าเวลาอ่านต้องระวังด้วยนะ ว่าซั่นค่ะ จุ่มงามๆ มาเนี่ยค่ะ แสดงว่าอยู่ป่าที่ไปปีกายเนี่ย ที่เป็นป่าที่เก็บ อันนี้ป่านี่เขาก็มาปีนี้เลยค่ะ ตอนนี้เขาคือจะออกแล้วค่ะ อันนี้เอาไว้ให้เขาใหญ่ เป็นผู้จัง โอ้ นั่นเห็นบ่ กำลังจะเว้าว่า เป็นผู้จังหนึ่งเขาเจ้าเอาออกเป็นจุ่มๆ โลด <laughs> อุตส่าห์สิบ่เอาออกเป็นจุ่ม คือแม่นแนวเพิ่นว่าต้องเอาออกเป็นจุ่มบ่นอ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ น่ะ แซ่บขนาดเลยเด้อสีเนี่ย มันเฒ่าแล้ว ให้ลองจับเบิ่งกันนะ คันว่ากินก็ยังกินได้อยู่เด้อค่ะ สิบ่เก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าแบบที่บอกล่ะค่ะ แม่นเก็บไปก็บ่มีหม่องเมี้ยน บ่มีหม่องไว้ เพิ่นเป็นแบบดอกบางๆ ยังบ่ทันเฒ่าดอกค่ะ เพิ่นเป็นแบบดอกบาง อันที่เก็บไปก็ยังกินบ่ทันเบิดอยู่ เพิ่นเป็นเห็ดยาแบบเป็นยาดีนำเด้ค่ะเนี่ย อยากเก็บอยู่แต่ว่ามันจนสุดปัญญาอีหลี มันบ่มีหม่องเมี้ยน ลิโตนสาดอยู่ค่ะ เสียดาย แม่นเอาไว้ก็เน่าถิ่มซื่อๆ พี่ผู้ที่เก็บเห็ดนำกันเพิ่นก็บ่เอาแล้วค่ะ น่าเสียดายมากค่ะ ไม่ได้เก็บให้ดู เพราะว่าเก็บไปก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่มีที่จะเก็บเขาด้วย เก็บไปก็คือไปวางไม่ให้เน่าเฉยๆ ค่ะ เอ๊ะ คือบ่เคยเห็นสีซีดๆ จังซี่จักเทื่อนอค่ะ แต่เบิ่งลักษณะการเกิดแม่นอยู่ แม่นฮันนี่มัชรูมอยู่ แต่เพิ่น นู่น เป็นแบบที่มีห่วงซ้ำเด้นี่ เห็นบ่คะนะ เป็นห่วง คือจั่งเก็บเห็ดปวก <laughs> ถอนเอา คือพ้อปีกาย พ้อมีตั้งแต่เวิ้งใหญ่ๆ เก็บจนบ่มีหม่องเมี้ยน ฮู้จากพี่ผู้ที่เก็บเห็ดนำกัน พี่ผู้เพิ่นพาเข้าป่าเห็ดเด้ค่ะ เห็ดอันนี้ แต่กี้บ่ฮู้จักเลย แนมเบิ่งอีกก่อนค่ะ คันพ้อเพิ่นแล้วให้แนมอีก ก็จะเห็นอยู่ อันนี้ นี่ นี่